สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้พ่ออยู่ตึก อยู่โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลค่าย พ่ออยู่ห้อง ไอ ซี ยู นะคะ เข้าห้อง ไอ ซี ยู นะคะ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนแรกพ่อก็จะมาตรวจขาค่ะ ขาบวม ตอนแรกพ่อจะมาตรวจขา ขาพ่อบวมสองข้าง แล้วพอมาถึงโรงพยาบาลเมื่อเช้า หมอบอกว่า พ่อน้ำท่วมปอด แล้วก็หัวใจขาดเลือด ตอนนี้อยู่ห้อง ไอ ซี ยู นะคะ ที่โรงพยาบาลนี้ <laughs> ตอนนี้อยู่กับแม่นะคะ พี่สาวคนโตกลับบ้านไปเอาของมานะคะ <laughs> เดี๋ยวนี้เขา เดี๋ยวนี้เขาไม่มีพัดลมให้แล้วเนาะ ใช่ไหมเนาะ อยู่กับแม่นะคะ เขาบอกแล้วค่ะ
ไปข้างในเลย
แม่ <laughs> เปลี่ยนรองเท้า